พันเดียวของฉันรวมทุกอย่างแล้ว
ฮะ ห้องมีผีปะเนี่ย ราคาถูกขนาดเนี้ย
ท่านไม่ต้องเป็นห่วงห้องฉันหรอก ห้องท่านแรงกว่าอีก
หืม
วันนี้เอาเหมือนกันหรือเปล่า
เออใช่ครับ ใหญ่พิเศษ เน้นเลือด เอาแบบลูกค้า วี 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 ไอ พี อะครับ
นั่งเลย วันนี้จัดให้พิเศษสุดๆ แน่นอน
ตอนนี้มีโปรโมชั่น เดือนแห่งความรัก ถ้ามากินแบบเป็นเซ็ตคู่รัก จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้สิทธิ์ไหมคะ
วันนี้ก็เป็นสิทธิ์คู่รักได้เลยครับ
ฮะ อะไรเนี่ย
ท่านไม่ต้องเคิมไปหรอก ฉันไม่ได้คิดอะไรกับท่านแบบซับซ้อนเลย ฉันแค่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะ